ดี๋ยวซุ่มโจมตีนะเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะมีตัวไหมเพราะว่า น้ำมันขึ้นมาเยอะเลยเฮ้ยนั่นไง เห็นปะเห็นปะเห็นปะ ปักกล้องขออนุญาตปักกล้องก่อน ตีตรงที่มันขึ้นน้ำก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันขึ้นสู้หรือขึ้นหนีก็ไม่รู้ ปลา จัดไป ปลาอะไรก็ไม่รู้เนาะ ปาบ หนึ่งตัว วิกลอยขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็หลุดเลยนะครับแล้วค่อยไปเก็บเฮ้ยเก็บเลยดีกว่า โอ้โห วิทลอยขึ้นมาบนบกนี่ โอ้เรียบร้อยครับ สายพันธุ์นะครับ เรียบร้อยครับ ปลาอยู่บนบกนี่ครับ วิทแล้ว มันลอยหลุดกลางอากาศนะครับแต่ผมขอแก้สายก่อนครับแต่ก็ไปเก็บปลาให้ โอเคครับผมไปเก็บปลาดีกว่ายังตกไม่ได้แล้วเพราะว่า มันพันกันยุ่งเหยิงเลยอ่ะ ก็ใช้เป็นเม่นนะครับกับคันใหม่นะครับวัดกันกระดอนเลย หนัก หนักจริงๆ หนักมาก ดูตัว วัดกระเด็นขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับไซส์เล็กๆนะครับก็เก็บไปละกันนะครับตอนนี้เก็บหมดนะครับคือตกปลาทุกวันนะคือ น้ำมันแพงมากก็นะครับ ต้องเก็บไปครับกับเก็บเอาไปทำเป็นอาหารก็ยังดีนะครับเพราะว่า มันจะได้แบบ พอได้แบบอาหารเนี่ยได้กับข้าวนะครับแบบนี้ครับ ดูดิมันพันกันเละเลย ไม่รู้มันพันกันแบบไหน เม่นยางแคระนะครับหลุดออกจาก body มันเลย โอเคครับผมนี่ครับ ติดง่ายนะครับกับ body ของเม่นยางแคระนะครับบางทีมันก็สะบัดออกจาก body ครับทำให้ปลาติดง่าย อันนี้ก็เป็นคันใหม่นะครับคันเป็นคันของ Air Gear Titanium นะครับ เนี่ยครับ คันนี้เบามากเลย weight 87นะครับยาว6ฟุต8วัดกระดึงกระดอน โอเคครับผม ก็เดี๋ยวลองตีต่อนะครับเผื่อจะมีอีกแต่ไม่รู้นะว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่า มันก็น้ำมันจะน้อยๆหน่อยครับ โอเคครับผม <laughs> ลอย สุดยอด ขอเช็คหมายก่อนนะครับ หมายยังสวยถ้าน้ำไม่ดำนี่บอกได้คำเดียวว่า ได้ลุ้นแน่ ถึงกับไอเลย กัดแล้ว ตัวเล็ก เล็กก็นับครับ เล็กนับหนึ่งหมด <laughs> อย่าให้กาด อย่ามาซ่ากันนะบอลนี่ เนี่ยครับ ข้อดีของเหยื่อตัวน้อยนะครับคือการที่เราไปตกแล้วแบบ ไซส์ที่มัน กัดแล้วไม่ค่อยติดครับมันจะเป็นไซส์แบบนี้แหละที่เล็กๆเนี่ยคือ สำหรับเม่นแคระเนี่ยคือได้ทุกไซส์เลยนะครับการที่ เล็กใหญ่ครับไม่สำคัญนะครับวัดติดหมดครับแต่ว่าตัวเบ็ดจะเป็นเบอร์ 1O นะครับคือตัวเบ็ดใหญ่แต่ว่า body ครับมันจะ คุมตัวเบ็ดพอดีเป๊ะเลย ทำให้วัดปลาติดง่ายนะครับเนี่ยเก็บไปนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อย ปล่อยละเก็บก่อนเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ปลามันก็มีเยอะแหละ อีกอย่างคือ น้ำมันมันแพงด้วย เก็บมาทำอาหารได้ อีกหนึ่งแต้มไซส์เล็กๆครับ ไล่ๆเก็บไปนะครับ โอเคครับผมก็มันเป็นน้ำมันดำนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาสักกี่ตัวนะก็บางทีได้ตัวหนึ่งก็ย้ายหมายไปเรื่อยนะครับก็ขับรถนะครับหาตีไปเรื่อยตามข้างทางนี่แหละโอเคครับผม เม่นยางแคระ ยอด